สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ Classwork ที่ 3 นะครับ Spacer Plate สร้างชิ้นงานโดยใช้โปรแกรม SolidWorks นะครับในหน่วยของนิ้ว ความหนา 0.25 นิ้วนะครับลักษณะดังรูปโดยที่มีจุด Origin นะครับเริ่มต้นที่ตรงนี้นะครับจุด Origin แล้วก็มีชิ้นงานนะครับอยู่ห่างจากจุด Origin เนี่ยเท่ากับ 0.25 กับ 0.25 นิ้วนะครับในด้านแนวตั้งแล้วก็แนวนอน โอเคนะครับเปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมานะครับ New เลือก Part นะครับกดโอเค เลือกหน่วยครับเปลี่ยนหน่วยด้านล่าง เปลี่ยนหน่วยด้านล่างนะครับ เป็น IPS นะครับ โอเค จากนั้นนะครับจากรูปพี่ก็จะทำการสร้างที่ Front Plane เหมือนเดิมนะครับคลิก Front Plane นะครับเลือก Sketch แล้วก็ทำการเลือกลายนะครับทำการเลือกลายหนึ่งที เราจะเห็นว่า ชิ้นงานนะครับชิ้นงานอยู่ทางด้าน ซ้ายมือนะครับทางด้านซ้ายมือของจุด Origin แล้วก็ อยู่ทางด้านบนนะครับของ จุด Origin ดังนั้นพี่ก็จะวาดนะครับเอาเมาส์นะครับไปคลิกที่จุด Origin นะครับแล้วก็ ลากมาทางด้านซ้ายนะครับให้มันขึ้นเส้นปะ แล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับมันก็จะเริ่มต้น เป็นจุดสตาร์ทให้กับลายตัวนี้นะครับเราก็ต่อไปก็วาดตามรูปเลย โอเค อันนี้นะครับรูปที่ จะเห็นว่าถ้าเส้นข้างล่างนะครับมัน ไม่ balance กันเราก็เลื่อนจุด ได้นะครับให้มันจุดอยู่จุดเดียวกันแบบนี้ โอเค จากนั้นครับเราก็ทำการใส่ขนาด ครับในแนวนอนนะครับชิ้นงานห่างจาก จุด origin นะครับ 2.5 ในแนวตั้งนะครับห่าง 2.5 นิ้ว แล้วก็นะครับชิ้นงานตรงนี้นะครับ สูงออกไป 5.5 ครับ จากจุด origin จนถึง ชิ้นงานนะครับตรงนี้ 8 ความสูงทั้งหมดของชิ้นงานนะครับ 6.5 ด้านบนนะครับ ขนาดของด้านบน ขนาดของด้านบนนะครับ 6.5 โอเคครับเราให้ขนาดของ dimension ครบแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าเส้นนี้นะครับจะต้อง อยู่ ในแนว ระนาบเดียวกันกับ จุด origin นะครับ พี่ก็ใช้ความสัมพันธ์นะครับ add relation เข้าไปนะครับ คลิก ที่จุด 1 ครั้งนะครับ จากนั้นกด Ctrl มาคลิกที่จุด origin เป็นครั้งที่ 2 ครับ แล้วก็ทำการเลือก add relation เป็นแบบ vertical จากนั้นกด close dialog ออกไปนะครับ แล้วก็พอชิ้นงาน fully define sketch นะครับ fully define แล้วก็มาที่ feature เลือก extrude boss base เหมือนเดิมนะครับ สามารถเลือกว่าจะ reverse ออกมาด้านหน้าหรือไปข้างหลัง ก็ได้นะครับรูปนี้พี่เอาไปด้านหลังบ้าง ครับ แล้วก็ มี ขนาด 0.25 นิ้ว ครับ จากนั้นกด โอเค เราก็จะได้ชิ้นงานนะครับที่มีขนาดความหนา 0.25 นิ้วแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะวาดทรงกลมแล้วก็ cut extrude นะครับ ก็ให้เราเลือกที่ ผิวชิ้นงาน ที่เราต้องการสเก็ตวงกลมนะครับ เลือกคำว่าสเก็ตหนึ่งที แล้วก็กด Space Bar ครับ เลือก normal to นะครับ มันก็จะ หน้าต่างของ SolidWorks ก็จะแพนไปหา Surface ที่เราเลือกบนผิวชิ้นงานนะครับ เพื่อที่จะทำการสเก็ต เราเลือกวงกลมนะครับ แล้วก็ทำการวาด นะครับสองวงไปก่อน ใส่ขนาด ให้กับวงกลมนะครับ วงแรก 2.5 นิ้วนะครับ diameter วงที่ 2 คือ 1.5 นิ้ว ครับ จากนั้นเราก็ บอกว่าตำแหน่งของจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับ อยู่บนตัวชิ้นงาน ตำแหน่งไหนนะครับ วงกลมใหญ่นะครับ สูง 3 ห่างจากขอบด้านซ้ายของชิ้นงานนะครับ 2.5 วงกลมด้านบนนะครับ สูงจากขอบด้านบน 1.5 นะครับ แล้วก็ ห่างจากขอบซ้ายนะครับ เท่ากับ 5 เมื่อเสร็จแล้วก็ทำ step เดิมนะครับ ตอนนี้ชิ้นงาน Sketch Fully Defined เลือก feature เลือก Extrude ครับ จากนั้น Space Bar 1ทีโอเค Space Bar ไม่ได้นะครับ ให้เรามาที่ด้านบนคำสั่งตรงนี้ นะครับ จากนั้นเลือก Isometric นะครับเราก็ใส่ขนาด ว่าเราต้องการ cut extrude เป็นระยะเท่าไหร่นะครับก็ขนาด มากกว่าหรือเท่ากับชิ้นงานนะครับตอนนี้พี่ให้สัก 0.25 นะครับมันก็ เจาะทะลุ วงกลมนี้เจาะทะลุชิ้นงานออกไปนะครับหรือเพื่อความชัวร์นะครับใส่มากกว่าก็ได้เป็นสัก3นิ้วครับกดถูก เราก็จะได้ ชิ้นงาน หน้าตาแบบนี้ออกมาแล้วนะครับตามรูป ก็ทำการเซฟ นะครับ ข้อที่ 3นะครับเป็นไฟล์ PRT นะครับตรงนี้ ไฟล์แรกนะครับท้าย เป็นไฟล์ของ SolidWorks นะครับต่อไปเราก็เซฟเป็นไฟล์ PDF โอเคนะครับก็จะเป็น ข้อนี้นะครับสำหรับข้อ Classwork ที่ 3 ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ